สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม Pixel NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ไปส่งออเดอร์กันนะครับ ไปอย่างรวดเร็วเลยนะ จะได้ไม่เป็นคลิปยาวเกินไป เมื่อวานนี้ผมคิดว่าคลิปจะไม่ยาวนะ ปรากฏก็ ยี่สิบ นาทีกว่าเหมือนกัน พยายามจะไม่ให้เกิน สิบห้า นาทีนะครับ แต่ว่า กลายว่าเกมเนี้ยเล่นไปเล่นมาจะเล่นนานขึ้นไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าตั้งแต่อัปเดตมาใหม่เนี่ยนะครับ รู้สึกว่าเราจะต้องใช้เวลาในการเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อของตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาส่งกัน โอเค ไปเลยครับ วันนี้ยังไม่ได้ส่งเลยนะครับ เหมือนเมื่อวานเลย ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ แต่ว่าผมมีทำพวก เอ่อ พวก พวกไวน์ไว้นะครับ แล้วก็กะว่าเอาไว้ขายนั่นแหละนะ ตอนนี้ก็พยายามจะให้เลี้ยงเลี้ยงเงินไว้เนี่ยอยู่ประมาณแถวๆสี่แสนเผื่อๆไว้ บางวันอาจจะต้องมีส่งเยอะ บางวันส่งน้อยอะไรเงี้ย ก็ประมาณเนี้ยนะครับ ให้ค่าเฉลี่ยมันอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมซื้อตัวนี้ Clay Matrix ใช้ ยี่สิบห้า ชิ้น โอเค แล้วก็ตัวมันชักอีก ห้า ชิ้น แล้วก็ตัว Cucumber อีก ห้า ชิ้น ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะบอกว่าไม่รีบก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นคลิปนานเกินไปนะครับ ผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ ก็น่าจะต้องใช้เวลาในการเล่นเยอะพอสมควรเหมือนกันสำหรับเกมนี้ เห็นเพื่อนๆบางคนนะครับ โอ้โห แบบรีเป็นร้อยออเดอร์เลยอ่ะ อืม ก็น่าจะใช้เงินในแต่ละวันเยอะด้วย แล้วก็ใช้เวลาในการรีในแต่ละวันเยอะด้วยเหมือนกันนะครับ บางคนก็แบบซื้อเงิน M มาส่งเลยอ่ะนะครับ ก็แล้วแต่คนแล้วแต่การจัดการของแต่ละคนเนาะ ตอนแรกผมคิดว่าตอนแรกมีอยู่ช่วงนึงอยากจะแบบเออซื้อเงิน M มาเหมือนกัน ปรากฏว่า อืม มันก็ไม่ได้แปลว่ารีเยอะแล้วจะได้เยอะนะครับ บางครั้งมันไม่ออกเลยอ่ะ มันรีจนมันไม่ออกแล้วเราก็พอละนะครับ จริงๆผมจะดูค่าเฉลี่ยเป็นหลักนั่นแหละ ถ้าค่าเฉลี่ยมันเกินแบบหมื่นกว่าแล้วก็ก็พอละนะ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปส่งมันก่อน ก็ช่วงนี้นะครับ ฝนตกทุกวันเลยนะครับ ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็ฝนตก เมื่อวานผมอัดคลิปก็ฝนตกนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีเสียงฝนแทรกเข้าไปด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็เอ่อเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ เพราะว่าฝนตกก็เดี๋ยวเป็นหวัดเป็นไข้กันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมส่งอันนี้ แล้วก็ต้องรออีกแป๊บหนึ่งอะนะครับ ว่าจะรีเซ็ตออกมาได้อะไร เอา Cucumber ถ้าโทษ เอ้ย ผม ผมคราฟตัวนี้ได้แล้วนะ เอ้ย ใช่ปะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ ผม ผมมีอีกตัวหนึ่งนี่หว่า แป๊บหนึ่ง <laughs> ผมไปดูตรงนี้ก่อน อ่ะ เก็บของก่อนนะ อันนี้ผมทำทิ้งไว้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ยังไม่ได้มาเก็บ อ่ะ พอเก็บแล้วฟืนก็หมดแล้ว เห็นไหม โอเค แล้วก็เดี๋ยวทำเพิ่มต่ออีกหน่อยนึง แต่ว่าก่อนที่จะเราจะทำเนี่ย เราจะต้องเอาฟืนไปใส่ก่อนนะครับ นะ ตอนนี้ผมซื้ออย่างเดียวเลยนะ ฟืนผมขี้เกียจตัดแล้ว ตัดแล้วมันเปลือง energy ผมก็เลยไปซื้อเอา แล้วก็ทำอันนี้ขายนะครับ ตัว Cover Fruit Jam เนี่ย ถามว่าราคาดีไหม ก็พอ พอไปได้ครับ พอไปได้ เมื่อกี้ที่ผมบอกคือตัวนี้ นี่นี่ตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นคนละอันนะ คือมันต้องการไอ ไอ ไอ Tato Fruit เนี่ย ตัวนี้นะครับ แล้วก็เพื่อจะมาคราฟเป็นตัวนี้นะครับ Tato Tato Hash นะ โอเค แต่ว่าผมว่าผมทำอันนี้โอเคละ เดี๋ยวเราไปดูราคากันด้วยนะครับ ว่าทำอันนี้คุ้มไหมอ่ะ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ผมขอไปดูกระดานกันก่อนนะครับ ว่ากระดานอันใหม่เป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ มีไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีอีกแล้ว อ๋อมีนะครับ แต่ว่าแพงมากเลยนะ อันนี้เนี่ย เอ้ย อันนี้ไม่ เดี๋ยวนะ ศูนย์จุดสองห้า อ๋อ โอเค โอเค ไม่แพง ไม่แพงครับ ศูนย์จุดสองห้า เราคูณสี่ไปก็มาถือว่าไม่แพงนะ แล้วก็อันนี้ก็ไม่แพง อ่ะ เดี๋ยวผมส่งอันนี้ไปก่อนละกัน แล้วก็ตัวนี้ด้วย Cover Fruit Jam นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเก็บของกันต่อ สายเหมืองผมไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่า แต่ว่าเห็นเพื่อนๆหลายคนก็ เอ่อ น่าจะไปสายเหมืองกันเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีสายทำอาหารเนี่ย ผม ผมก็จะเป็นสายทำอาหาร สายทำไวน์นั่นแหละ รู้สึกว่าตัวเองน่าจะมาสายนี้แหละนะครับ เดี๋ยวลองดูเลเวลก็ได้นะครับ เลเวลของตัวของ skill อะนะครับ ก็ เอ่อ จะเด่นทางด้านสองด้านนี้แหละ ของผมไม่ได้เยอะนะครับ เลเวลของผมอะไม่ได้เยอะ แต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวเนี่ย เอ่อ ก็จะเน้นเนี่ย cooking กับ กับ เอ่อ business นะครับ ตอนนี้ business ผมทำไวน์นะครับ ทำไวน์มันก็เลยขึ้นตรง business เนี่ย ก็ตอนนี้ก็เป็นรองแค่ farming คือก่อนหน้านี้ผมทำ farming นะครับ มันก็เลยขึ้น level farming เยอะ ตอน <coughs> ตอนที่เป็น patch แรกนะเป็น chapter หนึ่งเนี่ยนะครับผมก็ทำ ทำฟาร์มเยอะนะครับปลูกก็ปลูกพวกเอ่อ ป๊อปเบอร์รี่บ้างปลูกพวก water เอ่อ water mint บ้างนะครับมันก็เลย ขึ้นตรงนี้มาเยอะแล้วก็ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยครับเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยตัวเลเวลของ farming ก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราเปลี่ยนแล้วนะครับผมเปลี่ยนมาเล่นสายทำอาหารนะครับแล้วก็สาย craft ไวน์นะครับเลเวลตรงนี้ก็เลยเพิ่งจะเริ่มขึ้นมานะ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมไปดูการรีอีกกระดานหนึ่งป่ะเอ๊ะมันต้องสองกระดานสิมันต้องสองบอร์ดดิ โอเค อ่ะโอเค และเดี๋ยวเราไป เอ๊ะมันมันมันไม่ refresh ให้อ่ะ โอเค refresh เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปซื้อของกันอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูว่ารอบนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เออผมก็มาเล่นช่วงเย็นอย่างเดียวเลยตอนนี้นะครับช่วงเช้าๆไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับแล้วอย่างหนึ่ง ผม อ่า ทำงานออฟฟิศใช่ไหมครับเช้าเนี่ยก่อนเจ็ดโมงเนี่ยผมต้องออกจากบ้านแล้วเพราะฉะนั้นเจ็ดโมงเนี่ยมันเป็นช่วงที่รีเนี่ยผมก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ จะเล่นอีกทีหนึ่งก็คือตอนเย็นเลยนะครับหลังเลิกงานอะไรเงี้ยนะครับช่วงกลางวันก็อาจจะมีเข้าเข้าไปเล่นบ้างแต่ว่าน้อยนะครับก็คืออ่ะเต็มที่ก็เข้าไป craft ไวน์ซึ่งไวน์อ่ะมันมัน craft แป๊บเดียวคือเรากดปุ๊บแล้วเราก็รอห้านาทีใช่ไหมครับอ่ะเราอาจจะซื้อของทิ้งไว้ก่อน พวกพวกวัตถุดิบเนี่ยเราซื้อทิ้งไว้ก่อนได้ใช่ไหมแล้วเราก็ กด craft กด craft มันแป๊บเดียว นะครับไม่ได้กินเวลาทำงานอะไรประมาณนั้น นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไป ซื้อของกันต่อนะครับ butter berry ห้าชิ้น นะครับ ของราคาเป็นไงบ้างช่วงนี้ก็ราคาโอเคนะ ราคาก็ไม่ได้ถึงกับถูกหรือแพงคือมันคือหลายคนก็จะมองมองมุมเดียวว่าเออราคาของมันลงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอะราคาของมันลงมันทำให้เราอะซื้อของตรงนี้ได้ง่ายขึ้นนะ คือราคาของมันถูกลงไงทำให้เรากล้าจ่ายมากขึ้นถูกเปล่า เออเราก็ซื้อของราคาถูกไปส่งได้ไง ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าราคาของมันสูงเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่ค่อยกล้าที่จะ เอ่อรีกระดานใช่ไหมเพราะว่าราคามันสูงมากเกินไปอะไรเงี้ยค่าเฉลี่ยต่อพิกเซลมันก็จะสูงถูกเปล่าเอออะเดี๋ยวเราไปส่งกันอีกทีหนึ่ง ดูแล้วก็น่าจะ โอเค นะครับแต่ว่าตอนนี้ earn ได้น้อยหน่อยนะครับ ศูนย์จุดสองห้า ก็ไม่เพียงพอ ก็มีคนเริ่มบ่นว่าเมื่อก่อนนี้ นะครับได้วันหนึ่ง สามสิบสี่สิบ เหรียญพิกเซลนะครับตอนนี้เหลือแค่สิบกว่าๆนะครับก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขารีออเดอร์ไปเยอะขนาดไหนเนาะแต่ว่านั้นคือเขา เขาเป็นคนที่เลเวลสูงแล้วนะครับ แต่ถ้ารีขนาดนั้น เอาจริงผมไม่ค่อยไหวอะ มันน่าจะเยอะมากเลยแหละนะครับ แต่ดูแล้วก็น่าจะลดลงตามๆกัน เพราะเราผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยนะครับ เหรียญไม่ค่อย เหรียญออกแบบ คือเหรียญมันออกแต่มันออกน้อย แล้วก็ออกไม่ค่อยดีด้วย นะครับ โอกาสในการออกก็น้อยด้วย นะครับ บางครั้งส่งไป สี่สิบห้าสิบ ออเดอร์เนี่ย ออกนิดเดียวเองครับ ได้วันนั้นน่ะ ผมเล่นไปน่าจะสี่ เดี๋ยวนะ เยอะอยู่นะ แป๊บหนึ่งนะ มันมีวันหนึ่งอ่ะ ผม ผมรีไปเยอะอยู่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ มันจะมีวันหนึ่งอ่ะ ผมรีออเดอร์ไปเยอะมากเลยอ่ะ อ่า โอเค อันเนี้ย อันเนี้ย เจ็ดสิบแปด เอ้ย เจ็ดสิบหก แต่ว่า เออ เราได้มา สิบจุดเจ็ด ก็โอเคครับ number pixel มีวันไหนว่า ผมมาเรียไป อ่ะ อย่างเงี้ย รีไป สี่สิบห้า แต่ว่าได้กลับมาแค่ สองจุดสอง เนี่ยก็ หมูรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะ นะครับ อย่างวันก่อนก็ ห้าสิบสอง แล้วก็ได้กลับมาแค่ สาม เนี่ย อย่างเงี้ย ว่ามันน้อยเกินนะครับ รู้สึกว่า พอเราลอง ลองมาดูสถิติตัวเองอ่ะ ปรากฏว่ามันได้น้อยลงเรื่อยๆเนาะ เออ โอเค เดี๋ยวผมต้องเหลือ energy ไว้เดินด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเดินช้า ไปดู เดี๋ยวเราไปดูบอร์ดกันต่อ นะครับ รีละ โอเค ไป เราไปดูกันต่อเลย เดี๋ยวเราจะได้ส่งกลับมาส่งของ รอบนี้ไม่ได้ อะไรเลยนะ โอ้โห ไม่มีอีกแล้วครับ ออกยากเหลือเกินนะครับ ช่วงนี้ออกยากมาก อ่ะ ไม่เป็นไร ไปกันต่ออีกรอบนึง ไปซื้อดินเหนียวผสม ไปซื้อ Copperite นะครับ ตัวทองแดงอะเนาะ ตัวเนี้ย Copper โอเค ดูแล้วน่าจะอีกสักกี่ออเดอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สักหกไหม สี่พันกว่าผมไม่ ไม่น่าจะเล่นละ นะครับ มันสูงเกินไป รู้สึกช่วงนี้ ออกไม่ค่อยดีเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าของเพื่อนๆเป็นไงบ้างนะครับ แต่ว่าก็เห็นมีหลายคนนะครับ ก็ เอ่อ เอาออกมาโชว์เนาะ แบบได้แบบเยอะมากเลยอะนะครับ แบบ ยี่สิบ เหรียญอะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมอยาก อยากรู้แบบโดยค่าเฉลี่ยของ คนอื่นๆนะนะครับ ที่เล่นน่ะนะครับ ที่แบบไม่ ไม่ได้เอามาโชว์แบบนี้ อยากรู้ว่า อ่ะ โดยเฉลี่ยทั่วๆไปเนี่ย นะครับ ได้กันอยู่ประมาณสักวันละเท่าไหร่ แล้วก็ คือจริงๆอยากได้อยากเห็นค่านี้มากกว่า อยากเห็นการแชร์ จริงๆผมเห็นของต่างประเทศ จริงๆก็ไม่ได้ออกดีนะ ก็ไม่ได้ออกดีนะครับ อืม คิดว่าคนไทยทั่วๆไปก็น่าจะเหมือนๆกันแหละ ผู้เล่นทั่วๆไปก็น่าจะเหมือนๆกันเนาะ คงไม่ได้ดีใคร คงไม่มีใครโชคดีกว่ากันมากนัก หรือว่าคงไม่ได้มีใครโชคร้ายมากกว่ากันขนาดนั้น ผมว่าน่าจะเป็นแบบออกเป็นค่าเฉลี่ยไปอะไรเงี้ย วันนี้ดีวันนี้ไม่ดีหรืออะไรเงี้ยนะครับ อ่า วันนี้ดีพรุ่งนี้อาจจะดีก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันคงแบบไม่มีใครแบบไม่ดีทุกวันเลย หรือว่าบางคนดีทุกวันเลยอะไรเงี้ยนะครับ มันจะ มันไม่มีเกณฑ์อะไรวัดอย่างนั้นนะครับ เฮ้ย แต่จริงๆผมก็อยากให้มีเกณฑ์บ้างนะ อย่างเช่นแบบ เอ่อ คนเลเวลสูง สูงไปเลย อันดับแบบร้อยกว่า สองร้อย สมมุติเลเวลนะ เอ่อ เลเวลสองร้อยกว่า สองร้อย เนี่ย อ่ะ ให้ เอ่อ ได้กี่เหรียญต่อวันหรืออะไรเงี้ยนะครับ เราต้องรีเท่าไหร่ อะไรเงี้ย อาจจะมีเกณฑ์หน่อย หรือว่ามีโอกาสในการออกเยอะหน่อยอะไรเงี้ย ผมว่ามัน มันน่าจะโอเคนะ เออ แต่ถ้าเกิดว่า อ่ะ เลเวลต่ำหน่อยก็อาจจะได้ผลตอบแทนน้อยหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ตามจริงอะเนาะ make sense แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเกณฑ์เนี่ย มันก็เล่นลำบากอยู่เหมือนกันเนาะ บางครั้งผู้เล่นแบบ โอ้โฮ อุตส่าห์เล่นมาตั้งนานแล้ว บางคนก็ลงทุนเยอะมาก บางคนแบบลงทุนไปซื้อเงิน M ซื้ออะไรมาก็ไม่คุ้ม เอาจริงๆตอนนี้ราคาเหรียญลงนะ เพื่อนๆลอง ลองคำนวณดีๆนะ ผมอยากให้คำนวณดีๆเลยนะครับ ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเรา เราซื้อเงิน M เพื่อมา รีออเดอร์ และเราเป็นไม่ ไม่ได้เป็นคนที่โชคดีนะครับ เนี่ยออกแบบเนี้ย ออกแบบผมอย่างเงี้ย ไม่ควรซื้อมารีนะครับ เพราะเราจะขาดทุนนะ ไปคำนวณดีๆนะ เพราะว่าตอนเนี้ย อ่ะ หลายคนก็ขายอยู่ที่เงิน M ละ เอ่อ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ M ละ เจ็ดร้อย เนาะ ประมาณเนี้ย เจ็ดร้อย แปดร้อย นะครับ ลองคำนวณดีๆนะครับ ผมว่าไม่ค่อยคุ้มอ่ะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเอา energy นิดนึง คือจริงๆผมมีไอเดียเหมือนกันที่อยากจะซื้อเงิน M มาส่งนะครับ แต่พอคำนวณรายได้แล้วก็คำนวณเนี่ยเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยนะครับ คืออย่างผมเนี่ยตอนเนี้ยจ่ายไปเนี่ยเท่ากับว่า สี่หมื่นแปดพัน ต่อเหรียญ Pixel ใช่ไหมครับ อ่ะถ้าเกิดเนี่ยดวงมันออกมาแบบเนี้ยไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย ไปซื้อเงิน M มาผมว่าไม่คุ้มเลยนะครับ ขาดทุนด้วยเนาะ เดี๋ยวผมแอบไปไปทำ วาย แป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อของมาส่งอีกทีหนึ่ง ยี่สิบสาม ออเดอร์ไปแล้วนะครับ ได้กลับมาแค่ ศูนย์จุดสองห้า ไม่ออกเลยนะ คือไม่ใช่ว่าออกแล้วเราส่งไม่ได้ แต่คืออันเนี้ยไม่ออกเลย ออกมาแค่เนี้ย ไม่รู้เหรียญหมดพูลแล้วหรือเปล่า หลายคนก็จะมีคำนี้เนาะ เออ เห็นเพื่อนในกลุ่มก็จะมีคำนี้อยู่ว่า เออ แบบเหรียญหมดพูลแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอแล้ววันนี้นะ ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเท็จอย่างไรเนาะ เราไม่รู้จริงๆนะครับ ใครมีวิธีเช็คบ้างนะ มาแชร์กันหน่อยนะครับว่า เออ เราเช็คได้ไหมว่าวันเนี้ยเหรียญหมดพูลแล้วหรือยัง เราจะได้ไม่ต้องส่งต่อนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องส่งออเดอร์แล้ว ว่า เออ อยากรู้ว่า เอ๊ะ ตอนนี้หรือ หรือเหรียญ หรือ เอ่อ เหลือเงินในพูลเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราจะได้ อ่ะ ถ้าเหลือเยอะหน่อยเช็คได้นะ ว่าเหลือเยอะหน่อย อ่ะ ยัง ยังจะรีต่อไปอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ผมซื้อที่หลังเนาะ เพราะว่าดึงป๊อปเบอรี่มันดึงยาก เดี๋ยวผมซื้ออันนี้ก่อน อันนี้แค่ห้าเอง เอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ไปเอา เนี่ยจะกลายเป็นคลิปนานอีกแล้ว เออ ผมไปเอาอันนี้ก่อน สิบชิ้น จริงๆคนที่ผลิตเยอะๆแล้วมาขายทีเดียวเนี่ย จริงๆสามารถเก็งราคาได้นะ ให้สูงได้ เพราะว่ามันจะมีคนที่ชอบซื้อแบบเหมาอะ คือไม่ชอบซื้อแบบชิ้น สองชิ้น ห้าชิ้น อะไรเงี้ย บางคนเขาซื้อเหมาแบบ ห้าสิบชิ้นไปเลย เก้าสิบชิ้นไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ บางคนเขาขี้เกียจไปดึงด้านบนอ่ะ เขาก็แบบใช้วิธีการ เอ่อ หาราคาแพงๆไปเลยอะไรเงี้ย ดึงนะครับ ก็เก็งราคาได้เนาะ อันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะ โอ้ กดไม่ได้เลย ดึงไม่ได้ อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ มันจะแพงเกินไปผมเอานี้แล้วกัน เนี่ยเดี๋ยวดูป๊อปเบอรี่มันดึงยาก เนี่ยมันดึงไม่ค่อยได้อะ มันดึงสู้คนอื่นไม่ได้อะ โอเค ห้าชิ้นยังดึงได้ แล้วก็อันนี้อีกอันนึง อันนี้เมื่อกี้เราดึงสู้ไม่ได้เพราะว่ามันห้าสิบชิ้นเลยอะ โอเค ได้แล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปส่งกันอีกทีหนึ่ง รอบนี้ถ้าส่งแล้วมันไม่ได้ผมอาจจะพอละนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็เงินที่จ่ายไปค่อนข้างเยอะละ คือเราจะเห็นว่าจ่ายไปตรงเนี้ย วันนี้มันอาจจะยังไม่เยอะ แต่ค่าเฉลี่ยครับ กลายว่าค่าเฉลี่ยหรือ cost per pixel เนี่ยมันกลายว่ามันเยอะไปแล้วนะครับ เนี่ยมันไม่ออกเลยอะ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวผมไปที่ตรงนี้ก่อน เนี่ยเห็นไหม ก็ฟาร์ม farming ขึ้นไป สามสิบเจ็ด แล้ว เพราะว่าแค่ส่งนะ เออ แต่ไม่น่าเชื่อว่าเกมนี้คนไทยเริ่มแบบเล่นกันเยอะแล้วนะ เห็นในกลุ่มเนี่ยค่อนข้างโตเลยนะครับ แล้วก็หลายคนก็มีเทคนิคมีทริคในการเล่นนะ เกมนี้จริงๆต้องเล่นใช้เวลาเล่นนานนะครับ เพราะเราต้องศึกษาเราต้องหาวิธีด้วยนะครับ อย่างที่บอกบางคนก็แบบลองผิดลองถูกนะครับ อยากรู้ว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะได้เหรียญเยอะที่สุดอะไรเงี้ยนะครับ ก็หาวิธีกันนะครับ อ่ะ ผมส่งอันนี้แล้วกัน อันนี้ได้อีก ศูนย์จุดสอง ผมส่งนะ ผมเอามาส่งนะครับ อันเนี้ย ทำไมมันได้น้อยจังเลยอะ ทำไมตอนนี้มันได้น้อยจังเลย มันได้แบบ อืม กระจึ๋งหนึ่ง <laughs> ทีละศูนย์กว่าๆแล้วแล้วเมื่อไหร่มันจะถึงสิบเหรียญแล้ววันเนี้ย <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวผมคงไปเล่นต่อละกันนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แหละเนาะ ว่าผมว่าซื้อเงิน M มาส่งเนี่ยไม่คุ้มนะ แล้วแต่คนนะ แต่ถ้าดวงแบบเนี้ย ดวงแบบผมเนี่ย ผมว่าไม่ควรซื้อนะครับ ไม่ควรซื้อเงิน M มารีกระดานนะ แต่ก็แล้วแต่เพื่อนนะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่ามีเงินเหลือหรืออะไรก็ตาม หรืออยากจะปั่นเลเวล หรือจะจะทำอะไรก็แล้วแต่ แล้วลองซื้อเงิน M มาอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะซื้อเพื่อมารีกระดาน แล้วเพื่อมา earn Pixel ผมว่าไม่คุ้มอะนะครับ โอเค ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ